สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเอาเป็นหมู่กันตอนเด็กหน่อยไอ้มักซนอัน น้องไปนั่งปากกระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลากระส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำใจกันไหลไกลๆรอ ให้สิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วอากาศตั้งเดินอากาศตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาเอาสองคนนั้นนะบ่ได้สนกันไปออกไปนั่งปากกระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะไปนะเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดาไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอ้นิ่งเด้อน้องนิ่งเด้อนี่นะมันเสียจนทาง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนหูเด้อดิ้งอะดาดาดา น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะไปนะเดอดิ้งอะดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดาไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเดียนดังมันเสียจนทาง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนหูเดอดิ้งอะดาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่โบสวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีแฟนๆชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับผม
ขอนแก่นเสียงในเล่
โอ้บรรยากาศดีครับวันนี้
มือนี้บรรยากาศดีเนาะอากาศกำลังสบายอากาศเย็นๆกำลังสบายสวัสดีบ้านคุณบอสด้วย
แมนครับผม อ่าฮะผมมาผู้เดียวพอ
บ้านรักลำไยวันนี้มาคนเดียวเหรอ
มาผู้เดียว
ปาน
เออ
ชายเดียวได้วันนี้คู่หูประมาดิแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป๊ะอยู่แล้ว
อ่า
เราเป๊ะอยู่แล้วคนเดียวเราก็มาเป็นประจำอยู่แล้ววันนี้จัดเต็มเลยนะ
จัดเต็มเลย
โอเค น้ำพองพร้อมไหมจ้าวันนี้
เดี๋ยวขอประกาศนิดนึงครับ
ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตคนที่อยู่ด้านหลังเวทีนะครับพอดีว่ามันมีสายไฟนะฮะคุณพี่นะเดี๋ยวเตะสายไฟเดี๋ยวว่าเดี๋ยวระบบมันจะดับนะครับนี่สายไฟอยู่ข้างหลังนะครับขออนุญาตหน่อยนึงครับผม
อ๋อ อ๋อ โอเค
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้หน่อยนึงครับผม
เดี๋
ข้างหลังเวทีครับ
ยวแฟนๆที่มาดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวรบกวนยืนด้านข้าง
เดี๋ยวไฟดูด
ด้านข้างนะฮะด้านข้างนะครับ
เพราะว่าด้านหลังจะมีเรื่องของระบบสายไฟด้วยเพราะว่า
ครับผม
บางทีเนี่ยห้องประหัวสายใดเป็นสายใด
ครับผม
ฮัเทียหนึ่งฮัเทียมันช็อตหรือว่าสองฮัเทียเขาเหรียญอยู่แล้วมันดับ
แมน แมนครับผม
เนาะฮัเทียยางเตะสายไฟนักร้องกำลังยายแหลมอยู่ดับปุ๊บเนี่ยบ่ได้ร้องยายแหลมเด้
ดับปุ๊บ บ่ได้เรียนต่อได้
บ่ได้ร้องเด้
ขออนุญาตไปทั้งข้างครับผมไปทั้งข้างครับ
มันจะขาดตอนเนาะเดี๋ยวมาดูด้านข้างเพราะว่าถ้ายืนด้านหลังนี่ไม่เห็นหน้าเห็นแต่ดากนะคะ
แมนครับ เห็นแต่ดากครับผม
เห็นแต่ดากหมอลำนะ
<laughs>
โอเคน้ำพองพร้อมแล้วเนาะ
อ้าว
พร้อมแล้วเนาะขาล้ออยู่ไหนส่งเสียงมาแล้ว ขอบคุณครับ ครับผม ไปไป เฮ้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  โอ้ เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่ กันบอกอู้เบาๆนะ แต่ว่าหูวันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบานใด ขอบคุณครับ เพียงแค่ชอบแนมซองเบิ่งง่ายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบอกของแข็งบ่สิไปยังแต่ว่าน้องขอสแตนบายส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาซองเขาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ว่าไอ้นั้นคิดจังใด ที่ได้รอยังพอแก่ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จักเป็นจังไดดอกไฟปริญญาโหแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นและเป็นเพียงนาง ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
ไอ้นี่
โอ้ย
เคเบิลไทย
ตกใจ
เคเบิลไทยเคเบิลไทยชื่อ
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาซองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉัน นั่นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอ สีสมหมายบ่ เบิ่งคักเบิ่งแน่เถอะละคิดจึงได้ก็ให้บอกมาบางคิงบางหุ่นบางหน้าโหบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกว่าสึกจึงได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นผู้ใดมาสอบเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่าเมื่อแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นละผู้ใดมาสอบเบิ่งสีหักบันไดกะของบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแปแค่อายแน่มาก็อ่อนแอแหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็อ่อนแอแหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเลยเอาเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเลยเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ปวดหัวกินยาดูก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกค ผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดปากคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่กว่าออกมานวดให้แน่ โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่กว่าออกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อายเอ้ยอาเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังไดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยอาเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทางเจ็บทั้งเตะ ต้องเฮ็ดแนวใด
พี่น้องจ๋า เต้นได้บ่ล่ะเต้นได้บ่ มีพื้นที่อยู่บ่ ขอเสียงพี่น้องน้ำพองดังๆหน่อยเร็ว สองมือชูขึ้นมา ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา โอฮะโอฮะโอฮะโอ